นรกสี่ก็หมายถึงนรกเนี่ยมีสี่สี่ชั้น ชั้นหนึ่งก็คือสัตว์เดรัจฉานเนี่ยวัวควายเนี่ยปูปลาเนี่ยในสัตว์นรกนะ สัตว์เดรัจฉานเนี่ย เรียกว่านรกที่ใกล้มนุษย์ที่สุด อสุรกายเนี่ยชั้นอีกอีกที่ภูมิอีกนี่ก็เป็นนรก อีกภูมิหนึ่งอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็เปรต เนี่ยอันที่สามเนี่ยเปรต อันที่สี่เนี่ยเป็นอเวจีนรกนักเพิ่นเนี่ย นะเนี่ยมีสี่ชั้น มันนี่ก็โลกมนุษย์เนี่ย หนึ่งเป็นหาไหมบอกเขาเรียกมัชฌิมาภพ เพิ่นเนี่ยมนุษย์เนี่ยดีที่สุดเฮ็ดเอาสวรรค์ก็ได้เฮ็ดเอานรกก็ได้เฮ็ดเอานิพพานก็ได้มนุษย์นี่มีสิทธิ์ก็ทุกภพเห็นบ่มันจะไปย่อมมันจังไรบ่เนี่ย มนุษย์เนี่ยเป็นเป็นภพภูมิหลวงตาเรียกว่ามัชฌิมาภพเป็นภพกลางสร้างเอานิพพานเอาเศรษฐีเอามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติก็ได้ มึงอยากเป็นหมาก็เฮ็ดคือหมา อยากเป็นงัวก็เฮ็ดคืองัว อยากเป็นเศรษฐีก็เฮ็ดคือเศรษฐีเฮ็ดจังไรเฮ็ดเศรษฐีคือเศรษฐีเฮ็ดคือหลวงตาเนี่ย ทานพระพุทธเจ้าพูดว่าทานศีลภาวนาใครอยากเป็นเศรษฐีให้ทานคนโง่คนพาลไม่ให้ทานเพราะกลัวจน แต่บัณฑิตชนกลัวจนจึงให้ทานพระพุทธเจ้าสอนคำมันผิดเพิ่นบ่สอนดอก มีแต่กิเลสนั่นล่ะที่มันหอบมันหิวเนี่ยมันโลภมากอยู่คู่เมื่อเนี่ย